สวัสดีครับผมฤทธิ์นะครับจาก MD Pro Supply ครับผม วันนี้นะครับฤทธิ์จะมาแนะนำ Test Hammer แบบปกตินะครับผมแล้วก็แบบดิจิตอลครับ ตรงตามมาตรฐาน ASTM C805 นะครับผม เดี๋ยวไปดูความแตกต่างทั้งสองตัวกันเลยครับ แบบแรกที่ฤทธิ์จะมาแนะนำนะครับผมเป็นแบบตัวธรรมดานะครับที่ไม่ใช่เป็นแบบดิจิตอลนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยสามารถอ่านสเกลได้ผ่านข้างเครื่องเลยนะครับที่เป็นความแข็งของที่เราทดสอบนะครับผมจะเป็นตัวโมนตัวอิฐปูนต่างๆนะครับคอนกรีตต่างๆและมีเป็นกราฟนะครับผมที่เราสามารถอ่านค่าและนำมาคำนวณได้นะครับตัวนี้จะมีเป็นในเรื่องของแนวดิ่งขึ้นแดิ่งลงแล้วก็แนวขนานได้เลยนะครับผมจะมีเป็นเส้น A B C ให้ตามแนวที่เราทดสอบนะครับผมหากตัวเครื่องเนี่ยอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมจะทำการปิดอยู่เดี๋ยวจะมาทำการเปิดตัวเครื่องก่อนโดยการที่เราเอาฝั่งปลายนะครับผมไปกดกับอะไรก็ได้ที่แข็งๆนะครับให้ตัวเครื่องเนี่ยเด้งขึ้นมาให้ตัวเหล็กเนี่ยยืดยาวออกมานะครับผมเดี๋ยวนี้จะทำการกดกับโต๊ะนี้ให้นะครับ หากตัวเครื่องเนี่ยเด้งเหล็กออกมายาวแล้วนะครับผมเราสลักตรงนี้เด้งขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าตัวเครื่องเนี่ยพร้อมใช้งานเลยหลังจากนั้นเนี่ยลูกค้านำตัวเครื่องเนี่ยไปยิงกับวัสดุที่ลูกค้าจะทดสอบได้เลยครับผมตัวอย่างเช่น ในคลิปที่จะขึ้นให้นะครับเดี๋ยวฤทธิ์นะครับผมจะให้เซลนีนะครับเป็นผู้ทำการทดสอบนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการเปิดปิดและยิงกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมเป็นการเปิดตัวเครื่องก่อนนะครับ เราทำการเอาปลายตัวเครื่องนะครับผมดันเข้าไปกับวัสดุที่มีความแข็งนะครับให้ปลายเหล็กเนี่ยยื่นออกมานะครับผมหากตัวเครื่องอยู่ลักษณะนี้แล้วเนี่ยทำการยิงทดสอบได้เลยครับ วิธีการที่เซลนีนยิงเมื่อสักครู่นะครับผมจะเป็นแนวราบนะครับจะอ่านค่าสเกลผ่านตัวเครื่องได้เลยครับผม หลังจากที่ลูกค้าทำการทดสอบยิงไปแล้วนะครับผมจะทำการเก็บตัวเครื่องเนี่ยลูกค้าทำเหมือนเดิมกับที่เปิดเลยก็คือเอาตัวเครื่องด้านปลายเนี่ยไปกดกับวัสดุที่แข็งนะครับผมแล้วก็ทำการกดปุ่มนี้ไปพร้อมกันที่เป็นสลักล็อกนะครับเดี๋ยวจะทดสอบกับตัวนี้ให้ดูครับผม หากตัวเครื่องปุ่มปลดล็อกไม่เด้งขึ้นมาและเหล็กสั้นแบบนี้แล้วนั่นหมายว่าตัวเครื่องทำการปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผม แบบที่ 2 ที่จะมาแนะนำนะครับผมเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งจะมีหน้าจอนะครับผมในการอ่านค่าตรงนี้นะครับ และคล้ายๆกับตัวแบบปกติเลยจะมีแถบวัดค่าความแข็งตรงนี้ให้ด้วยเหมือนกัน ดูได้ทั้งสองแบบนะครับผมผ่านหน้าจอกับผ่านแถบตรงนี้นะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยหลักๆนะครับผมจะมีเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ จะเป็นปุ่มนี้นะครับผมแล้วก็กดปุ่มย้อนกลับครับ ปุ่มตามลูกศรเลยขึ้นและก็ลง แล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวานะครับผมเดี๋ยวเบื้องต้นจะทำการเปิดเครื่องให้ดูก่อนนะครับ กดค้างไว้ครับผมประมาณ3วิครับ สำหรับตัวเครื่องเนี่ยจะเซตค่าให้เราอยู่แล้วประมาณ 16 จุดนะครับผมจากการทดสอบสัก1ครั้งหรือเสา1ต้นนะครับผมวิธีการเซตค่าเบื้องต้นนะครับ ให้เรากดที่เป็นปุ่มเปิดปิด1ครั้งนะครับผมจะเข้าเครื่องเมนูเซตค่าครับ สำหรับการเซตค่าเนี่ยดิแนะนำให้เข้าไปในอันแรกเลยนะครับผม ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้ง โครงการชื่อทดสอบนะครับผม area ต่างๆ จุดที่จะทำการทดสอบนะครับ สำหรับลูกศรนะตอนนี้เนี่ยเป็นการทดสอบแบบแนวดิ่งลงอยู่นะครับผมลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้ดิ่งขึ้น เฉียง อันนี้เป็นแนวขนานนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยหลักๆเบื้องต้น ตั้งค่าแค่เท่านี้พอครับผมไม่ต้องตั้งค่าแบบอื่นละ พอเราตั้งค่าเสร็จนะครับผมแล้วก็กดย้อนกลับได้เลย เห็นไหมว่าลูกศรตอนนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นแนวขนานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นทำการเปิดเครื่องก่อนนะครับผมหากตัวเครื่องอยู่ลักษณะแบบนี้เนี่ยยังไม่พร้อมใช้งานนะครับ เราต้องทำให้เหล็กตรงนี้เนี่ยยื่นออกมาก่อน โดยการที่เรากดลงไปแบบไม่ต้องแรงมากนะครับ หากตัวเครื่องเนี่ย เหล็กยื่นออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แล้ว แล้วก็จอเปิดเป็นแบบนี้เนี่ยสามารถพร้อมทดสอบและวัดค่าได้เลยครับผม เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันครับ วิธีการทดสอบถัดไปนะครับผมจะให้เซลนีนเป็นผู้ทดสอบนะครับด้วยการเปิดและปิดเครื่องและทดลองยิงให้ดูนะครับผมโดยการใช้แบบดิจิตอลนะครับ โอเค เริ่มกันเลยครับผมเปิดเครื่องก่อนครับ ดันเข้าไปนะครับผมให้ปลายเหล็กยื่นออกมาครับหลังจากที่ปลายเหล็กยื่นออกมาแล้วเนี่ยตัวเครื่องสามารถยิงทำการทดสอบได้เลยครับผมไปดูกันเลยครับ เป็นการทดสอบแบบแนวราบนะครับผม ตัวเครื่องเนี่ยหลังจากยิงจะมีเสียงด้วยนะครับ และอ่านค่าผ่านจอได้เลยครับผมและสเกลข้างเครื่องครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวไปดูวิธีการปิดเครื่องกันได้เลยครับผมการทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการปิดเครื่องโดยการที่กดปุ่มเปิดปิดค้างไว้3วินะครับ
หลังจากที่ทำ
เท่านี้ครับผมก็ปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบคุณครับ